เป็นผู้อะไรเนาะ เป็นผู้หับสิทธิ์ จากเอื้อยคิงอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองทุกประการ เนาะนับแต่มือลงลายเซ็นเป็นต้นไป เนาะ จึงเห็นดีให้สร้างบทบันทึก การมอบฉบับนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ลา ลาลาลา
ที่เข้าร่วม
ลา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 
ที่แข่งแหก
ลาลาลา
วันที่สี่เ
เลย
โอเค
ดือนสิบเอ็ดสองพันสิบห้าเอาสมีได้ป่ะ
โอเค
เลยลูกโอ้ยเก่งแท้
เพราะว่าหลักฐานอยู่ในใบซื้อขาย
แม่
โอ้ยเนาะ
แม่แม่
โอเคถูกต้องได้
เพราะว่าหลักฐานอยู่กับใบซื้อขาย มันใจ
โอ้ยลูกกันเนาะกำลังเบิ่งคลิปพ่ออยู่นี่เป็นอะไรพี่น้องมาเบิ่งก่อน
อันเห็นดีว่าอะไร
เบิ่งดูลูกเบิ่งดูไผไผ
เพราะว่าพวกเขาบ่ได้มีใครบังคับเด้อ
ไผไผได้ไผได้เบิ่งดู
บ่มีแต่ว่าตอนเซ็นตอนนั้นนั่นแต่ว่าต้องนั่นน่ะเฮาเฮาก็สิสิถ่ายไว้เป็นอันนั้น
เออก็ได้ก็ได้
อ่าถ่ายไว้ตอนที่ว่าไปเซ็นในหยังตอน
เอาเอา
เพราะว่า
อ่าถ้าทำก็ได้เนาะ
ไปทำก็ได้เนาะตอนนี้เนาะ
เนาะ
ตอนที่ว่าเพราะว่าอ่านตามหลักการตามนั่น
แม่แม่ เดี๋ยวนี้เขา
เบิ่งดูลูกอย่าเพิ่งกดไปแล้วเบิ่งก่อนเบิ่งเพิ่นอ่านก่อนพี่น้อง
ก็ มีแต่
อย่ากดไปที่เด้อทุจ้าก่อนเจ้าเจนจ้า
ถ่ายบอกกันนะ
จ้าโนมือลูกโนมือสบายดี สบายดีก่อน
เดี๋ยวนี้
บิวสบายดีลูก
ที่ว่ามาถึงเวลานี้เนาะ
แม่ อันอันเอา
อิงใส่
อันเรื่องเดียวกับ
ถ้าเบิ่งอันผู้นี้เด้อ
เนาะครั้งวันที่
ถ้าเบิ่งไอ้ตาอันที่ว่าจากตีพ่อเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
สามสิบเนาะ
เบิ่งนี่ดูมันจังเบิ่งคัก
โดย
ระหว่าง
แม่
น้องไล
มันเบิ่งน้อยโพดอันน่ะ
น้องเออน้องไซเนาะ
น้ำใส่
เจนเอ้ย
ทุก ที่มีข้อผิดพลาด
แม่บาดบาด
เนาะ
บาดเบิ่งผู้เตียงเรียบร้อยแล้วเขาสิให้น้องเบิ่งอันนี้
กับบาเตียงนั่นแหละ ที่เป็นสะพานบุญ
อืมอืมอืม
ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าต่อจากมื้อนั้น
เจน มาพี่ลูก
ได้มาทำความ
จุดเนี้ยน่ะพักได้ไหม
ก็ถือว่าต่อจากมื้อนั้น เนาะ ได้มาทำความเข้าใจระหว่างสองกันสองฝ่ายเห็นดียินยอม
เบิ่งที่ดูมันจังเห็นคักแม่จะเห็นไทยไม่เห็นในปลาลุงเบิ่งเห็นนำ
น้อง
เออ
ในการกระทำว่า
เบิ่งแน่ลูกสาวเบิ่งคลิปพ่ออยู่นี่อันนี้เดือนมันไปแล้ว
เล็กน้อยหั่นแหละถือว่ายินยอมกันนะทั้งสองกันสองฝ่ายนี่เห็นดี
คลิปมันก็ไปแล้วอ่ะใช้คลิปนะ
โดย
ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะระหว่างบ่เตียงเราก็
ไหนเบิ่งดูแล้วแล้วแล้วย่อยังใส่พ่อนะเบิ่งเด้อ
เป็นสะพานบุญพร้อมทีมงานก็ให้อภัย
อืม
เนาะมื้อนี้ทั้งพวกเขาก็ดีใจหลายเนาะ ดีใจหลายเพราะว่า
คือเห็นพ่อแม่แล้ว
ได้ให้อภัย ซึ่งกันและกันเป็นสะพานบุญแท้แท้จริง
ดูจ้าในลูกเจน จ้าเนี่ยจ้าหันหน้ามาพี่
ในเวลาสองเดือนเกี่ยวแก่กำดิน
บิวสบายดีนะ สบายดีโอเคเก่งได้เด้อ
เนาะ เดี๋ยวนี้น้องไลกับน้องแต่ เมื่อก่อนผู้ใจบุญเพิ่นมอบให้ช่วยเหลือครอบครัวของน้องแต่
ตั้งแต่
อืม
แม่นแม่ครอบครัวของน้องแต่แต่เท่าไรเป็นผัวของน้องแต่
เป็นเป็นผัวโดยอ่า
แม่น ยังมีส่วนเข้าร่วม
นะ
และนับแต่นี้ต่อไปเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มีการหย่าห้างกันระหว่างน้องแต่กับน้องไลนี่ เพิ่นก็ได้ยินยอมและเห็นดี มอบกรรมสิทธิ์เฮือนและดิน
โดย
จำนวนที่ผู้มีพระคุณหรือว่าใจบุญมาช่วยเหลือ
โดย
เนาะอุปถัมภ์ให้น้องตุ๊ก น้องติ๊กน้องบิ๊กเนาะ
โดย
ทั้งสามคนเป็นกรรมสิทธิ์ของนางตุ๊กทั้งสามเนาะ
โดย
ส่วนเท่าไรนางแต่ ขาดนั่นแหละ เนาะแต่ว่านางแต่มันแตกต่างกับเท่าไรหน่อยนึง
โดย
นางแต่จะมีสิทธิ์คุ้มครองเบิ่งแยงน้องคือเก่า
โดย
เนาะ แต่ว่าอยากให้มีสิทธิ์อยากทำอยากขายตามลำพังใจบ่ได้
บ่ได้
ต้องมาผ่านอำนาจการปกครองก่อนว่ามือจะมอบสิทธิ์คืออะไร
โดย
เนาะ เป็นนั้นได้เท่าไหร่ เนาะถือว่าเห็นดีบ่
โอเคก็
อ่าคันว่านั้นละก็เช่นบ่
ไปเซ็นรถ
การบ่บ่ได้ที่ว่าอันนั้น เว้ากับเจ้าเมื่อกี้นะ
เพิ่นบ่ได้เข้ามาจ้ะ
ให้มันเข้ามาแล้วก็มาเอาชื่อนี่แหละยอมรับผิดต่างๆนั้น
เออ เออใช่ไหม
โดยโดยโดย
เอา
แล้วก็เอิ้นเพิ่นมาก็ได้แต่ผัวตก
เขามายอมรับผิดไหม
ผมนอกผมนอก เอ็มหนึ่งแต่มาเช่น
เอาคันใช่ไหมเนี่ย
เออกันใช่
สิได้ฮู้ได้เนาะ
ไล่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 บอกเข้าไปครับ ใช้น้ำฉี่ไปโอ้เอาไว้เปิด เออเออ อย่าไป ตั้งแต่มา ตั้งแต่ มา
จบกันโดยดีพี่น้องเลย จบกันด้วย
เลขสองเขียนชื่อจะลง
ลายเซ็น
ทำโพ อยู่ลุ่มนี่อยู่ลุ่มนี่ เอออ่าโอเค อ่าผู้หักเนาะ เดี๋ยวนี้ คือน้องไซเนาะนั่งลงลูก อืม เดี๋ยวนี้ว่า ต่างน้องอะไร เนาะเขาคณะบ้านเขาก็ว่าต่างน้องแต่ว่าน้องน่ะยินยอม ต่อคำผิดเนาะและให้สังคม
อืม
ทางน้องชัยก็ได้สำนึกผิดนั่นแหละเนาะถ้าเขาผิดแล้วขออ่อนขอยอมขมาลาโทษน้ำบาเตียง
นะครับ
เนาะและขอขมาลาโทษน้ำบาเตียงจะยอม
เอาความจริงใจเนาะ
ด้วยความจริงใจ เดี๋ยวนี้สังคม ให้รับรู้ว่าน้อง
บ่ให้ใส่โทษ
ให้น้องมา
บ่ให้ถือโทษโกรธเคืองเนาะระหว่างสังคมโลกโซเชียล
น้องมาขอขมาอ้ายนะเพราะว่าน้องได้เฮ็ดก็มีความรู้เท่าบ่ถึงการแน่ก็ได้ลงมือ
เออเพราะว่าผิดพลาดไปแล้ว เออ
พลาดไปแน่ น้องก็
ก็ถือว่า
ผิดแน่
บ่ได้มีอย่างรุนแรงเนาะ
ยอม ให้น้องมาขอขมานำอ้าย
สิ่งที่คลิปมันเกิดขึ้นก็ให้ลบล้างไป
เพราะว่าน้องก็ใช้อารมณ์ไปกับอ้ายน้องก็ผิดอีหลี
เนาะ ก็ให้
โดย
บ่รู้แน่เพราะว่าน้องก็
สังคมยอมรับ กับความเป็นจริงแล้ว
เมื่อยคือน้องว่าแหละน้องก็บ่รู้แน่น้องก็ยอมผิด
อืมอ่ะโอเคทางอ้ายก็ อ่าที่จริงก็บ่ได้อยากถือโทษเกิดโกรธเคืองหยังเนาะคือที่อ้ายเคยเว้าไปแล้ว
โดย โดย
อ่าแต่ว่าถ้าน้องมีความจริงใจมาขอโทษ
โดย
อ่าอ้ายก็สิให้อภัยเนาะ
โดย โดย
อ่าแต่ว่าขอแต่อย่างเดียวคืออนาคตต่อไปก็อย่าไปเฮ็ดกับไผอีกคืออ้ายว่าแหละเด้อ
โดย
ทางอ้ายที่เข้ามาช่วยแต่โตก็ฮักแพงคือน้องคือนุ่ง อ่าคือบ่ได้อยากให้ว่า อ่าให้มีปากเสียงอีหยังกันเนาะแต่ว่าอยากมาซอยก็คืออยากมาให้อ่าอยู่หม่องสุขสบาย
โดย
คือเต็งมาเมื่อนั้นเต็งก็อยากให้โตกับเมียขึ้นมานอนอยู่เทิงแต่ว่า
โดย
อ่าแต่ว่าโตก็ว่าพอใจอยู่หม่องหัน
โดย
อ่าแต่วันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่า เอ่อมันมันบ่งามมันเป็นมันแบบว่าผู้ท้องผู้ชายไปอยู่กระท่อมนั่น
โดย
แล้วมันก็แม่นอยู่ตัวผู้ชายตัวอยู่ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบัดอีตัวเมียตัวนี้หั้นนะ
โดย โดย
อ่าแล้วเพิ่นอยากให้มาอยู่หัน
โดย
อ่าเต็งตึงอ่าปุ๊บขึ้นมาให้เมียตัวกับตัวมาอยู่เฮือนบัดตัวลงไปอีก
โดย
แล้วตัวก็เลยบอกว่าเออมันเต็งมาถามซ้ำๆอ่าว่าเป็นหยังเต็งต้องถามซ้ำๆคือ
โดย
สิพี่ไป
อ่าตัวบอกว่าเมียตัวบอกว่า
ก็จะไปตอนไหนวะ
เออบ่ได้ผิดบ่ได้เลวหยังกัน
โดย
เต็งก็ข้องใจว่าบ่ผิดบ่เลวหยังกันคืออยู่นำกันบ่ได้
โดย
นะเต็งก็เลยถาม
เบิ่งคลิปก็บ่เป็นแต่เบิ่งป้าลุงเอ้ยกำลังสิเบิ่งคลิปพอเตียง จ้าก็ยังเป็นยัง ชาติ ชาติว่าลูกก็ได้ นึกว่าได้เฟสสองคนนี่ตายบ่ได้กินหยังนี่อ้วน กินข้าวบ่ได้กินพุ่นแหล้วแบบนี้นะนอนลง นอนลงลูก ไปใส่ ไปไปนอนผู้ไปอาแม่มไป ไปกินนมไป ไปไปย่างไปลูกย่างไป เอานมลูกใช้นมเลย ใช้นมเด้ เด้อยู่ใช้ จ้าก่อน เอ้ยเก่งได้ ขอบใจ เอ้ย <laughs> หูเรื่องหูเรื่องใหญ่ต้องแบบนี้เอ้ยนอนลงมานี่ ฮู้ เวียนหัวดูก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดแขกนะ อืมอาบน้ำเดี๋ยวจึงไปใส่ถุงตีนอยู่ แทงตีนไม่รู้มันเปื้อนเลยเนี่ยตีนแตกนะ ไปคิดเด้อ แต่ชุดไม่อ้วนเพิ่นได้นี่นะ นี่คืออย่างน้อยเจนบ่ บ่ ยกมือขี้ดื้อนะยกมือขึ้น เออขี้ดื้อเนาะ เนาะ อืม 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 ตีแล้วเออมันดื้อ มืออยู่ซื่อๆนั่งอยู่ในแข้งขานี่ มีก้นบ่ บ่ เบิ่งคลิปยังบ่ได้จบซ้ำว่าขั้นตอนบ่ฮอดใส่เลยอืมลูกอะ นั่นเข่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งยันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ บ่ ฮะ เปิดแต่ทางนี้ค่ะนะคะเนี่ยเปิด เนาะ แม่นบ่ ทำแล้วปลาดุงเลยย่อย่อขึ้นแน่ย่อหัวขึ้นว่าแม่มอนไม่ใช่กัน อ่ะ กำเดียวกำเดียวจะได้หามน้ำอาบในพี่น้องหนาวครับลมอุ เย็นจ่อยๆเนาะอาบน้ำนอนได้แบบสินอนตะเวนตะเวียงเด้อวันนี้ เนาะ เจนนี่อาบแล้วเจนนี่เดี๋ยวแต่เอ้ยบิวบ่อาบน้ำ เป็นเท่าทองมีเลย แม่นว่าบิว เออบิวเป็นเท่าคำมีเลยบ่ทองมีหรือคำมีบิว อย่าเฮ็ด ในหัวสิรุดอะย่อไหม เหยียดลงเหยียดลงอากาศไหมนี่อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่คืนนี้พอจันให้ได้สามแก๊สบ่ เฮ้ยเฮ้ยเด้อ ไอ้กินกันกินกันทอดเราวันนี้ทอดเรา ทอดเราวันนี้ อู้ แซ่บดี อืม เอาไหมเอาไหม เฮ็ดหน้าพอเตียงด้วยเฮ็ดได้หน้าพอเตียงเฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนเฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนเฮ็ดหน้าพอเตียง เฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนอืม โอ้ โอ้ ขึ้นไหมขึ้นไหมตึม คนตัวนี้น้อยแต่ก็อยากมุนหมอนสูง ก็คัดคอเด้วะ ไอ้น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย เนี่ย เออ เอากันนุ่มนะเอาเอาเออหยอกกันมานี่เออ อืม นี่ภายในหัวเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมามือเลย มือมา หนึ่ง สอง สาม เออขันมือกันมาเบิ้งไม่เสร็จนี่ เจ็บป่ะ เบ่งในเบ่งใน กระดึบกระดึบ กระดึบไอ้เขียวเดือนที่สามที่สี่เพิ่นจะออกได้นะเธอกับปรอย กระดึบไปแล้วกระดึบมากระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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  เอาเลยเลยโอ้ยหัวหัวขึ้นหัวขึ้นมาเนาะ อืม เฮ้ยเออแม่นะอ่ะ แม่ไปขายเครื่องกันเด้อไม่อ้วนเห็นปะ ย่หัวย่หัว ย่หัวขึ้นกัน เออนอนมานี่ ฮู้ ปุ๊ก กินนม กินนมกัน มันบ่นอน ตีตาตีอยู่ตีตาอยู่ตาตี เห็นไหม ตกหัวตกหัวตกตี เอาหัวตกเลย หัวตกหัวตก ย่อขึ้นหัวนะ ย่อหัวขึ้น อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยแม่หมอนมาใส่กันเด้อ นั่งก่อนนั่งลง นั่งก่อนนั่งก่อนแม่จะหมอนมาใส่ สีข้ามไปเลยไป อืมเต๊ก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  เต๊ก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  เฮ้ย เต๊ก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  เต๊ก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  อืมเต๊ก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  เต๊ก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  โอ้ กินเบิด เอา อืม เออเอานมมาเอากินให้เบิด เบิดล้างเต้าไหมใช่ไหม อืม ยุงมาเลยเจ็ดเจ็ดยุงมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดยุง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 ตบยุงลูกตบยุง อืม อืม เออบ่แม่นยุงนี่นะยุงนี่ ตบมัน อืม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  โอ้ย ยี่ เย้ กัดมือหน่อยก่อนเลย โอ้โอ้ แน่ ขอนมแน่ แม่เอ้ยห้องแม่ดู แม่ แม่แม่แม่ เอาแม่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  น้องน้องหมูตัวนี้น้องหมูน้อยเนาะยำเลย หมูน้อยอูดอูดอูด ไปใช้ป่ะนี่จ้าก่อนจ้าก่อนไปนะ จ้าก่อน จ้าก่อน อ้าพจิกัดมือ อ้าพจิกัดมือหมูเว้ย อ้ามันเห็นไหมมันเห็น บอกตี้ว่าอย่า อย่าเฮ็ดเฮา สิบ่ดื้อ เบิ่งคลิปก็บ่เป็นแต่เบิ่งป้าลุงเอ้ยกำลังสิเบิ่งคลิปพอเตียง จ้าก็ยังเป็นยัง ชาติ ชาติว่าลูกก็ได้ ไม่ว่าว่าได้เฟสสองคนนี่ตายบ่ได้กินหยังนี่อ้วน กินข้าวบ่ได้กินพุ่นแหล้วแบบนี้นะนอนลง นอนลงลูก ไปใส่ ไปไปนอนผู้ไปอาแม่มไป ไปกินนมไป ไปไปย่างไปลูกย่างไป เอานมลูกใช้นมเลย ใช้นมเด้ เด้อยู่ใช้ จ้าก่อน เอ้ยเก่งได้ ขอบใจ เอ้ย <laughs> หูเรื่องหูเรื่องใหญ่ต้องแบบนี้เอ้ยนอนลงมานี่ ฮู้ วินหัวดูก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดแขกนะ อืมอาบน้ำเดี๋ยวจึงไปใส่ถุงตีนอยู่ ถุงตีนไม่รู้มันเปื้อนเลยเนี่ยตีนแตกน่ะ ไปคิดเด้อ ใส่ชุดไม่อ้วนเพิ่นได้นี่นะ นี่คืออย่างน้อยเจนบ่ บ่ ยกมือขี้ดื้อนะยกมือขึ้น เออขี้ดื้อเนาะ เนาะ อู้ อืม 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 ตีแล้วเออมันดื้อ บ่อยู่ซื่อๆนั่งอยู่ในแข้งขานี่บ่มีก้นบ่ บ่ เบิ่งคลิปยังบ่ได้จบซ้ำว่าขั้นตอนบ่ฮอดใส่เลยอืมลูกอะ นั่นเข่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งยันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ บ่ ฮะ เปิดแต่ทางนี้ค่ะนะคะเนี่ยเปิด เนาะ แม่นบ่ ทำแล้วปลาดุงเลยย่อย่อขึ้นนะย่อหัวขึ้นว่าแม่มอนไม่ใช่กัน อ่ะ กำแล้วกำแล้วจะได้หามน้ำอาบในพี่น้องหนาวครับลมอุ เย็นจะจ่อยเนาะอาบน้ำนอนได้แบบสินอนตะเวนตะเวียงเด้อวันนี้ฮะ เนาะ เจนนี่อาบแล้วเจนนี่เดี๋ยวแต่เอ้ยบิวบ่อาบน้ำ เป็นเท้าทองมีเลย แม่นว่าบิว เออบิวเป็นเท้าคำมีเลยบ่ทองมีหรือคำมีบิว อย่าเฮ็ด ไงหัวสิรุดอะย่อไหม เหยียดลงเหยียดลงอากาศไม่นี่อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่คืนนี้พอจันให้ได้สามแก๊สบ่ เฮ้ยเฮ้ยเด้อ ไอ้กินกันกินกันทอดเราวันนี้ทอดเรา ทอดเราวันนี้ อู้ แซ่บดี อืม เอาไหมเอาไหม เฮ็ดหน้าพอเตียงด้วยเฮ็ดได้หน้าพอเตียงเฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนเฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนเฮ็ดหน้าพอเตียง เฮ็ดหน้าพอเตียงก่อนอืม โอ้ โอ้ ขึ้นไหมขึ้นไหมตึม คนตัวนี้น้อยแต่ก็อยากมุนหมอนสูง ก็คัดคอเด้วะ ไอ้ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย เนี่ย เออ เอาก็นุ่มนะเอาเอาเออหยอกกันมานี่เออ อืม แน่ภายในหัวเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมามือนะ มือมา หนึ่ง สอง สาม เออขันมือกันมาเบิ้งไม่เสร็จนี่ เจ็บป่ะ เด้งในเด้งใน กระดึบกระดึบ กระดึบไอ้เขียวเดือนที่สามที่สี่เพิ่นจะออกได้นะเธอกับปรอย กระดึบไปแล้วกระดึบมากระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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  เอาเลยโอ้ยหัวหัวขึ้นหัวขึ้นมาเนาะ อืม เฮ้ยเออแม่นะอ่ะ แม่ไปขายเครื่องกันเด้อไม่อ้วนหันบ่ ย่าหัวย่าหัว ย่าหัวขึ้นกัน เออนอนมานี่ ปุ๊ก ปุ๊ก กินนม กินนมกัน มันบ่นอน ตีตาตีอยู่ตีตาอยู่ตาตี เห็นไหม ตกหัวตกหัวตกตี เอาหัวตกเลย หัวตกหัวตก ย่อขึ้นหัวนะ ย่อหัวขึ้น อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยแม่หมอนมาใส่กันเด้อ นั่งก่อนนั่งลง นั่งก่อนนุนั่งก่อนแม่จะหมอนมาใส่ สีข้ามไปเลยไป นี่ติ๊ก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  ติ๊ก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  ติ๊กติ๊กติ๊ก เฮ้ย ติ๊ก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  ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊ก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  อืมติ๊ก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  ติ๊ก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  โอ้ กี่เบิด เอา อืม เออเอานมมาเอากินให้เบิด เบิดล้างเต้าไหมใช่ไหม อืม ยุงมาเลยเจ็ดเจ็ดยุงมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดยุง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 ตบยุงลูกตบยุง อืม อืม เออบ่แม่นยุงนี่นะยุงนี่ ตบมัน อืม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  เฮ้ย ยี่ เย้ กัดมือหน่อยก่อนเลย โอ้โอ้ แน่ ขอนมแน่ แม่เอ้ยห้องแม่ดู แม่ แม่แม่แม่ แม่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  น้อง น้องหมูตัวนี้น้องหมูน้อยเนาะยำเลย หมูน้อยอูดอูดอูด ไปใช้ป่ะนี่จ้าก่อนจ้าก่อนไปนะ จ้าก่อน จ้าก่อน อ้าผัดกัดมือ อ้าผัดกัดมือหมูเว้ย อ้ามันเห็นไหมมันเห็น บอกตี้ว่าอย่า อย่าเฮ็ดเฮา สิบ่ดื้อ